เนื้อหาส่วนนี้จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการเข้าใช้งาน Microsoft Teams ค่ะ โดย Microsoft Teams หรือเรียกสั้นๆว่า Teams นั้น เป็นโปรแกรมโปรแกรมหนึ่ง ที่สามารถใช้สำหรับการเรียนการสอนออนไลน์ โดยมีขั้นตอนการเข้าใช้งานดังนี้ ก่อนอื่นให้เปิดเว็บเบราว์เซอร์ ซึ่งในที่นี้ขอใช้ Google Chrome ค่ะ จากนั้นให้พิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท ออฟฟิศ ดอท คอม ในช่อง ยู อาร์ แอล แล้วกดปุ่ม Enter บนแป้นคีย์บอร์ด ก็จะเข้าสู่หน้าเว็บของ Office สามหกห้า ให้คลิกที่ลงชื่อเข้าใช้ ซึ่งจะอยู่มุมบนขวาของจอค่ะ จากนั้นก็พิมพ์อีเมลของวิทยาลัยในช่องอีเมล หมายเลขโทรศัพท์หรือสกายป์ คลิกปุ่มถัดไป พิมพ์รหัสผ่านในช่องรหัสผ่าน แล้วคลิกที่ปุ่มลงชื่อเข้าใช้ค่ะ ก็จะปรากฏ Dialog Box ขึ้นมาถามว่า ต้องการที่จะลงชื่อเข้าใช้ค้างไว้หรือไม่ หากต้องการให้คลิกปุ่ม ใช่ และหากไม่ต้องการให้คลิกปุ่ม ไม่ใช่ ซึ่งในที่นี้ต้องการที่จะลงชื่อเข้าใช้ค้างไว้ เพราะไม่ต้องการให้แสดง Dialog Box นี้ขึ้นมาอีก โดยให้เช็คบ็อกซ์ไม่ต้องแสดงสิ่งนี้อีก แล้วก็คลิกปุ่มใช่ค่ะ ก็จะปรากฏหน้าต่างของ Microsoft สามหกห้า ขึ้นมา จากนั้นก็คลิกที่ Teams ซึ่งอยู่ทางด้านซ้ายมือของจอ ก็จะปรากฏหน้าต่างของ Microsoft Teams ขึ้นมาค่ะ หากต้องการที่จะติดตั้ง Microsoft Teams ไว้ที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของตัวเอง ก็ให้คลิกที่ปุ่มมีดบอล ซึ่งมีลักษณะเป็นจุดสามจุดแนวนอน ตรงมุมบนขวาของจอ แล้วเลือกที่ Download Desktop App ค่ะ